นักวิทย์สร้างตัวอ่อนมนุษย์จาก DNA เซลล์ผิวหนังได้สำเร็จเป็นครั้งแรก BT Battle Today 25 นาทีที่แล้วอีเผยแพร่ 25 นาทีที่แล้ว ภาวะมีบุตรยากถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของคู่รัก ไม่ว่าจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นปัญหาสุขภาพ หรือผลข้างเคียงจากการรักษาโรค แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถสร้างเซลล์ไข่ขึ้นมาใหม่ได้จากเซลล์ผิวหนังในร่างกาย ล่าสุดทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุขภาพและวิทยาศาสตร์โอเรกอน Oregon Health and Science University ในสหรัฐอเมริกาสามารถสร้างตัวอ่อนมนุษย์ในระยะเริ่มต้นโดยใช้ DNA จากเซลล์ผิวหนังของมนุษย์มาผ่านกระบวนการแล้วปฏิสนธิกับอสุจิ ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่นำไปสู่เปลี่ยนแปลงของวงการแพทย์ในอนาคต นักวิทยาศาสตร์ได้ออกมาเปิดเผยถึงกระบวนการในการทดลองโดยสกัดเอาเฉพาะนิวเคลียสออกจากเซลล์ผิวหนังแล้วนำนิวเคลียสที่ได้ไปใส่ในเซลล์ไข่ของผู้บริจาคที่ถูกนำนิวเคลียสเดิมออกไปแล้ว ซึ่งขั้นตอนนี้มีความคล้ายคลึงกับเทคนิคการโคลนนิ่งแกะดอลลี่ที่ถูกโคลนในปีค.ศ. 1996 ปัญหาคือไข่ที่ได้ในขั้นตอนนี้จะมีโครโมโซมครบ 46 แท่ง ซึ่งเป็นจำนวนของเซลล์ร่างกายปกติ แต่เซลล์สืบพันธุ์ทั้งไข่และอสุจิต้องมีโครโมโซมเพียงครึ่งเดียวคือ 23 แท่ง เพื่อรอการปฏิสนธิทีมนักวิจัยจึงได้พัฒนาเทคนิคใหม่ที่เรียกว่า Mitomeiosis Mitomeiosis เป็นการผสมคำกันของคำว่า mitosis mitosis และ meiosis meiosis ซึ่งเป็นกระบวนการแบ่งตัวของเซลล์2วิธี เพื่อหลอกให้เซลล์ไข่คัดแยกโครโมโซมของตัวเองทิ้งไปครึ่งหนึ่งจนเหลือ 23 แท่ง และพร้อมสำหรับการปฏิสนธินำไข่ที่ผ่านกระบวนการแล้วมาปฏิสนธิกับอสุจิจนได้เป็นตัวอ่อนที่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ แม้ว่าผลการทดลองนี้จะสามารถสร้างตัวอ่อนที่พัฒนาต่อไปได้ถึงระยะเริ่มต้น แต่ยังไม่มีตัวอ่อนใดถูกพัฒนาเกิน 6 วัน และยังมีอัตราการสำเร็จที่ต่ำมาก เนื่องจากการคัดเลือกโครโมโซมของไข่ยังเป็นแบบสุ่ม ซึ่งอาจทำให้ตัวอ่อนมีโครโมโซมผิดปกติและเกิดโรคทางพันธุกรรมได้ อย่างไรก็ตามการทดลองนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการช่วยเหลือคู่รักที่ไม่สามารถมีบุตรด้วยวิธีทำเด็กหลอดแก้ว IVF แบบดั้งเดิมได้เช่นผู้หญิงที่อายุมากและไม่มีไข่ที่สมบูรณ์ผู้ชายที่ผลิตอสุจิได้ไม่เพียงพอหรือผู้ที่ภาวะเจริญพันธุ์ได้รับผลกระทบจากการรักษามะเร็ง